มา เอามาลง ไม้นี่บ่เคยพลาดจักเทื่อเลย เอาละ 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 โอ้ ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่พี่น้อง มาแล้วครับผม โอ้ย มาแล้ว ไซส์ที่ตามหา ไซส์สวยครับ ไซส์สวย โอ้ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันในเวลา 3 ทุ่มครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปซีดเบ็ดปลากดครับ ซีดเบ็ดปลากดครับผม นี่เหยื่อเฮากะ นี่ครับ สิมีไซส์งามๆให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ ไปครับ ไปกันเลย พุ้นละ ห้วยพุ้น ไปครับผม มาฮอดหมายแล้วครับผม นี่หมายกลาง น้ำบ่แฮงปานใดดอก ปานกลาง มา เอามาลงเบ็ดก่อน มาฮอดก็พอดี 3 ทุ่ม จักยากหยังพี่น้อง โอ้ย จักยากหยัง นี่ เหยื่อเฮานี่ เหยื่อมิน มา เอามาลง ไม้นี่บ่เคยพลาดจักเทื่อเลย ตีไปไกลจักหน่อยครับ แต่กลัวมันเบา เอาไว้ไกลมันสิฟูครับ เลยตีไปไกลหน่อยจักหน่อย อ่ะ มาลุ้นปลายเบ็ดเฮา มันสิเป็นจั่งใด รู้สึกว่าน้ำไหลแฮงเติบอยู่ โอ้ย ลากตัวนั้นจนกล้วย คันเบ็ดจนโกง เอ้า มีตอด มีตอด พี่น้อง มีตอด ตอดอยู่บาดนึง มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง คันไซส์บ่ใหญ่ปานใด ไซส์สวยครับ ลูกนี้ รู้สึกในมือได้ ไซส์สวยครับ มาแล้ว โอ้ย น้ำติดกล้องแล้ว นี่ครับ ไซส์สวยบ่ สวยอยู่เนาะครับเนาะ อ่ะ เก็บ เอาแล้ว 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 ช่วยหน่อย เอาอีก เอาแล้ว น้องมาแล้ว คันอ่อนเลย คันโกงเลยพี่น้อง นี่ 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 เล่น เล่นจังหน่อย <laughs> หน่อยโกงหัน หน่อยโกงหันครับ นี่ โอ้ย เสียวซะเลย เข็มมันคมสิตาย เข็มมัน นี่ ไซส์มินิ เก็บ แต้มสอง แต้มสอง มานี่ก็พ้อสามโตครับ เอาขึ้นมาหันตัวหนึ่งบ่ได้ถ่าย อยู่ไหน ก็ซีดไปเรื่อยนะครับผม ซีดไป ขึ้นไปเรื่อย นี่ๆ เอาละ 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 โอ้ ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ โอ้ มาแล้ว ไซส์ใหญ่ ไซส์ที่ตามหาเฮามาแล้ว ไซส์ที่ตามหาเฮามาแล้ว เปิดหารอก่อน บ่ขึ้นเลยครับ ไซส์ที่ตามหาเฮามาแล้ว เอาขึ้นให้ได้ครับ เอาขึ้นให้ได้ โอ้ ไปกองอีหยังแล้ววันนี้ โอ้ กองอีหยัง กองอีหยัง ไซส์ที่ตามหาครับผม มาแล้ว ไซส์ใหญ่มาแล้ว ทีแรกกำลังสิย้ายหมายครับ ไซส์นี่ต้องจม จมท้อง บ่จมท้องมันบ่ขึ้นครับ เพราะว่าสายเบ็ดน้อย มาแล้วครับผม โอ้ย มาแล้ว ไซส์ที่ตามหา บ่อันนี้แล้วล่ะครับผม บ่เหี่ยวแล้ว บ่เหี่ยวแล้ว มาเบิ่งปลากดไซส์สวยครับ เหลืองๆ ลุ้นโลครับผม นี่ครับ 1 โลพี่น้อง โอเคครับ เก็บครับผม บ่แห้วแล้ว บ่แห้วแล้ว บ่พลาดแล้ว ไซส์ที่ตามหาครับผม มาแล้ว มาแล้ว โอเคครับ ลุ้นไปอีกเรื่อยๆ ครับผม กะสิซีดไปเรื่อยๆ ครับผม ซีดขึ้นไปเทิงเรื่อยๆ ครับ ออกจากหมายนี่กะสิซีดไปเรื่อย พ้อไซส์ใหญ่จั่งสิถ่ายเบิ่งครับผม อ่ะ โอเคครับ ไซส์นี่ก็บ่ขี้ร้ายครับผม <laughs> กดกล้องบ่ทัน บ่ขี้ร้ายครับผม ไซส์สวยอยู่ครับ 5 ขีดครับตัวนี้ เป็นเคิ่งของหั้นครับ มาแล้วครับผม ไซส์สวยแต้มสองครับ ว้าว นี่ครับผม โอเคครับ เก็บครับผม มาแล้วครับ ไซส์สวยครับผม มาอีกแล้ว ไซส์สวย กดกล้องบ่ทันอีกแล้ว เอาลงแม่นกินโลด มาแล้วครับผม ใหญ่กว่าหว่างหั้น ตัวนี้ประมาณ 7 ขีด โอ้ย เสียดายกดกล้องบ่ทัน บัดมันดึงหยวบ โอเคครับ ไซส์สวยครับผม โอเค เก็บครับผม เก็บ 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 แบตกล้องก็สิเบิดบ่ แบตกล้อง เตรียมแบตกล้องมาก้อนเดียว แบตกล้องเบิด แล้วตอนเช้าจึงถ่ายมัน ตอนนี้คือสิไว้ส่ำนี้ก่อนครับ มาแล้วพี่น้อง โอ้โห ไซส์สวยครับ ไซส์สวย โอ้ เอาออกจากตาก่อน มาแล้วครับผม ไซส์สวย ไซส์สวยพี่น้อง โอ้ย โอเค เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเบิ่งผลงานก่อน จั่งเมี้ยนของ แล้วกล้องสิเบิดแบต ประมาณคร่าวๆ ประมาณ 30 กว่าโต ข้างในอีก ตัวใหญ่เก้าโตครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ใส่สวยครับ เก้าโต อ่ะ มื้อนี้มาจนแจ้ง จนสว่างครับ แบตกล้องก็สิเบิด ก็สิลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝนตกรอบหน้า คลิปนี้ขอลาไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ